กินวันนี้เลยเนาะ
ครับลูกนี่เลยครับ โลละ150 บาทนะเดี๋ยวลองชิมนี่เลยชิมเลยภูใหญ่ๆนี่ ครับทุกคนตอนนี้นะครับ ผมอยู่ที่อันนี้จังหวัดอะไรนะครับ อุตรดิตถ์ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นหมอนทองอุตรดิตถ์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เป็นทุเรียนทางฝั่งภาคเหนือนะครับ เอากำลังกินนะครับ
กินวันนี้เลยเนาะ
ครับลูกไม่ต้องใหญ่มาก ไม่เคยกินเหมือนกันทุเรียนอุตรดิตถ์นะครับ หวานมันนะฮะ กลิ่นเป็นไงบ้างครับกลิ่นดีไหม หอมมากใช่ไหม
ห้าม
หาม
กินครั้งเดียวไม่แพงหรอก
ต้นเล็กต้นละ100
ชิมก่อนครับเอาสักลูกนึงก่อนเลย แกะเลยครับ แกะเลยแกะเลยแกะเลย
แข่งกินไม่ได้
นี่ผมเพิ่งลงมาจาก แพร่นะครับ ไปเชียงรายมา โอ้ยเปลือกบาง โอ้กำลังกินกำลังกิน เดี๋ยวเอากำลังกิน แหม เนื้อกำลังกินจริงๆ แล้วเดี๋ยวบิทีเดียวหมดเลยใช่ไหมครับ เอาเนื้อออกมาเลยนะครับ นี่เลยครับ โลละ150 บาทนะ เดี๋ยวลองชิม นี่เลยชิมเลยภูใหญ่ๆนี่ เฮ้ยอร่อยหวานมัน very good เนื้อมันจะแบบเนียนๆนะครับ นุ่มๆมันครับ เนื้อมันเนียนมากเลยนะ อร่อยจัดเลย นี่เม็ด อันนี้ร้านอยู่ช่วงไหนของอุตรดิตถ์ครับเนี่ย
ทางลงเขาพึ่ง
ทางลงเขาพึ่งมีเบอร์ไหมครับ
ด่านตำรวจไม่หามันนอนรับ
มีเบอร์ร้านไหมครับ เบอร์อะไรครับ บอกหน่อยนิดนึง
มาเที่ยวของ087
087
087
313
313
2334
2334 ติดต่อใครครับ
คุณชำนาญ
คุณชำนาญนะครับถ้าใครสนใจผ่านมาก็ลองแวะกันดูนะครับ ขอบคุณมากนะครับ อันนี้ทุเรียนอะไรครับพี่
อันนี้หลงลับแล
อุ้ยน่ากินเหมือนกัน
เนื้อสวย
ลูกไม่ใหญ่เนาะ
จ้ะ หลงลับแลเนื้อ
เนื้อเป็นประมาณไหนฮะ
เนื้ออันนี้กำลังกิน
เนื้อเนียนๆมาครับ เนื้อมัน
เนียนนุ่ม
เนียนนุ่มเนอะ
ไม่แรง
น่ารักมากเลยอ่ะ
เหมือนกับเนยกับนมเนื้อ
เนื้อมันเนื้อนม
เลย
อันนี้โลเท่าไหร่ครับหลงลับแลนี่
400 บาท
มันประมาณกี่บาทเนี่ย
โอ้ โล400พี่ แต่ลูกจิ๋วเดียวนะ ลูกไม่ใหญ่นะ
400เขาบอก400มือ
ลูกละ400โล แต่ลูกหนึ่งไม่น่าถึง400ลูกหนึ่งอย่างมาก100กว่าปะ
ช่างแล้วกิโล
เดี๋ยวลูกนี้ชั่งให้ดูหน่อยครับ หลงลับแล นี่ครับหลงลับแลอ่ะช่างนิดนึงนะครับ ลูกไม่ใหญ่นะครับ
เนื้อสวยมาก ถ่ายรูปให้เขาดู
โอ้โห
เท่าไหร่น่ะ
โลนึงเกือบ 400ครับลูกนี้
หลง
เอามาเก็บเถอะ
อีก
อันนี้ครับ
480ลูกมัน480
อันนี้กับโล
แล้ว ใช่